สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Z800 ปี 14 นะครับผม สวยๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะฮะ ทะเบียนแท้พร้อมโอนขนส่งนะครับผม ชุดสีเงาๆนะฮะ เครื่องแห้งๆครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะฮะ ระบบไฟติดครบนะฮะความร้อนปกตินะครับคันนี้ รถวิ่งมา16,000นะครับ นิดๆนะฮะ มาฟังเสียงรอบเครื่องกันนะฮะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ 0924514391 นะครับผม ขอบคุณครับ